สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนัทณัฐพลจุลสอนนะครับที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลสายสาม by ผู้จัดการซันนี่นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าเอเวอเรสต์อีกแล้วนะครับผมก็ก่อนที่จะไปชมกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปชมกันเลยกันดีกว่านะครับ ด้านนี้เลยนะฮะที่อยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมนะครับจะเป็นเจ้า Everest sport นะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะครับผม Everest sport ต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งที่ต้องบอกว่า สวยมาจากโรงงานแล้วนะครับ เพียงเราเติมเต็มเข้าไปนะครับ ว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรบ้างแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปบ้างนั่นเองนะครับผมเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะด้านหน้าของเรานะครับก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้า Mustang ที่มีความฮิตแล้วก็ยอดนิยมนะครับในเรื่องของชุดแต่งนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นมาโครเมียมนะครับแล้วก็จะมาในส่วนของที่เป็นตัวชุดแต่งวิกเตอร์เป็นสเกิร์ตเป็นการประกบเข้าไปนะครับผมกับตัวชุดแต่งนั่นเองนะครับวิกเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์นะครับก็คือจะเป็นทรงสเกิร์ตนะครับสวยงามอยู่แล้วนะครับผมตัดด้วยดำด้านนะครับแล้วก็จะมีป้ายนะครับอักษรวิกเตอร์นะครับผมที่อยู่ตรงด้านหน้าของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับนี่คือสไตล์ของตัวชุดแต่งนะครับเจ้าวิกเตอร์ จัดไปด้วยชุดครอบนะครับเราจะมีทั้งชุดครอบไฟหน้านะครับผมครอบไฟท้ายแล้วก็จะมีชุดครอบรอบคันเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปชมด้านข้างกันดีกว่านะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นตัว Everest Sport นะครับล้อเดิมเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะครับแต่ว่าคราวนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มนะครับความสวยแล้วก็ความดุดันเข้ามานะครับผมล้อแม็กของตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็ก ยี่สิบ เหมือนกันนะครับผมยางของเรานะครับเลือกที่จะใช้เป็นยาง Monster นะครับผมตัวนี้นะครับก็ได้ในเรื่องในเรื่องของตัวลายดอกยางที่สวยนะครับผมแล้วก็จัดสไตล์นะครับให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะครับผมไปชมกันต่อเลยดีกว่านะฮะก็จะมีในเรื่องของตัวคิ้วล้อด้านข้างนะครับผมมีติดกันศาสตร์นะครับมีใส่เบ้ารองนะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเจ้า Everest Sport อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันดีกว่านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับกับตัว Everest Sport นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวชุดไฟ Full Set เหมือนกันนะครับก็จะมีไฟคาดท้ายนะครับผมมีไฟท้าย จี แอล ซี นะครับโคมดำโคมแดงเลือกได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟนะครับด้านล่างนะครับที่เป็นไฟทับทิมนะครับผม ส่วนชุดแต่งของ Victor เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเกิร์ตหลังนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับผมแต่งเข้าไปก็จะมีเป็นท่อคู่นะครับผมอ่าเป็นท่อหลอกที่แต่งออกมาสวยงามนะครับผมก็เป็นสไตล์ที่ลูกค้านะครับอ่าต้องการแต่งโทนขาวดำนะครับเราก็มีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกกันนะครับ ก็สำหรับรุ่นเจ้า Everest Sport นะครับคันนี้นะครับสีขาวมุกนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับผมแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับคุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับเรามีทั้งเพจ Ford พุทธมณฑลนะครับผม by ผู้จัดการซันนี่แล้วก็เพจ Ford Thailand เช็คโปรโมชั่นนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยรูปภาพต่างๆนะครับเรามีหลายรูปแบบนะครับเข้ามาชมได้เลยนะครับสไตล์การแต่งเรามีนะครับว่าคุณลูกค้าชอบสีขาวแต่งแบบไหนสวยสีดำแต่งแบบไหนสวยเรามีหมดทุกรูปแบบนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามคลิปจนจบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดแต่งคันต่อไปแต่งเต็มแต่งสวยแต่งดุนะครับผมมีให้ชมแบบว่า จุใจแน่นอนนะครับผมก็วันนี้ผมต้องขอตัวนะครับไปส่งเจ้ารถคันนี้ก่อนนะฮะและเดี๋ยวมาพบกับเราได้ใหม่นะครับคันต่อไปนั่นเองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอตัวแล้วนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ